สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ หรือสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับในเร็วนี้นะ คือเรื่องใด เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe ไลค์ แชร์นะคะ กดกำลังใจ กดของขวัญของรางวัลให้กอบได้นะ สิ่งที่คุณจะได้รับ อ๋อ แป๊บนึงนะคะ ไพ่ลื่น ในเร็วๆนี้นะคะ คือเรื่องใดนะ ไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ การเงินมาเรื่องแรกเลยนะ คิดว่าคุณกำลังจะมีโอกาสทางการเงินเข้ามานะคะ ได้รับเงิน ได้รับผลประโยชน์บางอย่างนะ หรือได้รับสิ่งของที่มีมูลค่านะคะ มีราคาก็ได้ เงินก้อนนี้ไม่ว่าจะมาจากน้ำพักน้ำแรง ไม่ว่าจะมาจากการลงทุนนะคะ ไม่ว่าจะมาจากการได้โบนัสนะคะ การได้ของรางวัล ได้เงินรางวัลนะ รวมไปถึงการได้โชคได้ลาภ ก็มีเกณฑ์ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะมันเป็นโอกาสทางการเงินที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เป็นเงินที่ก้อนใหญ่พอสมควรเลยนะ หนึ่งเหรียญเนี่ย เป็นเงินก้อนใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะได้รับเรื่องแรกเป็นเรื่องเงินนะคะ เตรียมตัวรับเงินได้เลยนะ เร็วๆนี้ ไพ่ Wheel of Fortune เนี่ย ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการได้โชคลาภได้เช่นกันนะ แล้วมากับหนึ่งเหรียญ มีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภ มีเกณฑ์ได้ลาภลอยนะคะ ไพ่ใบนี้อาจจะเป็นในเรื่องของความโชคดีนะคะ หรือเกี่ยวกับมรดก เกี่ยวกับทรัพย์สมบัติ เกี่ยวกับทรัพย์สิน หรือสิ่งที่คุณจะได้เนี่ย อย่างเช่นเงินก้อนเนี่ยที่คุณจะได้ มันอาจจะได้โดยที่คุณไม่ได้ทันคาดคิด หรือไม่คิดว่าจะได้ก้อนใหญ่ขนาดนี้นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งความโชคดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณน่ะนะคะ มันอาจจะเป็นเหมือนปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ทางการเงินนะ ใครที่คุณรอเงินรอที่จะหมดหนี้หมดสิน คุณก็มีเกณฑ์ที่คุณจะหมดหนี้หมดสินได้เช่นกัน เพราะมันเป็นช่วงจังหวะเวลาชีวิตของคุณดวงชะตาคุณมันกำลังจะมีการปรับเปลี่ยนนะคะ จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะ รวมถึงใบนี้ยังเป็นไพ่ของ อ่า เกี่ยวกับการได้มรดกด้วย การได้ทรัพย์สิน ทรัพย์สมบัติประมาณนี้เลยนะคะ ถือว่ามีโอกาสโชคดีทาง ทางเรื่องของการเงินมากเลยนะคะ อืม ไพ่ดีมากเลย ไพ่เดอะซันนะ นอกจากนั้นนะคะ คุณกำลังจะได้ความสำเร็จ แล้วไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีที่สุดละใน เจ็ดสิบแปด ใบ ไม่ว่าคุณกำลังที่อยากจะต้องการอะไรในชีวิตคุณในตอนนี้ มันเหมือนกับคุณจะได้โดยปาฏิหาริย์น่ะนะคะ สิ่งสิ่งนี้ดวงชะตาคุณน่ะกำลังจะมีการปรับเปลี่ยนหรือมีการพลิกผันนะคะ หรือโชคกำลังเข้าข้างคุณนะ ไพ่ของความสำเร็จ ไพ่ของความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า นะคะ ไพ่ของความร่ำรวย นะ มีโอกาสได้เป็นเศรษฐี มีโอกาสที่จะได้ เกี่ยวกับทรัพย์สิน เกี่ยวกับเงินทอง เกี่ยวกับผลกำไร ผลประโยชน์ นะคะ ธุรกิจกิจการใครทำธุรกิจอยู่ก็มีเกณฑ์ที่จะปังปุริเย่มากๆ เป็นช่วงเวลาที่โดดเด่นมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงเดือนเมษายนปีหน้าเลยนะ ไพ่เดือนเมษา นะคะ รวมไปถึงไพ่ใบนี้อาจจะเป็นการก่อเกิดสิ่งใหม่ๆ การได้บุตร การได้ลูก การได้ธุรกิจใหม่ การได้ทำในตำแหน่งงานใหม่ๆ การได้จับ งานชิ้นใหม่ หรือโปรเจกต์ใหม่ๆ อะไรประมาณนี้ที่คุณจะได้รับ มันเป็นการเจริญงอกงามอะนะคะ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะ สิ่งที่คุณกำลังจะได้รับในเร็วๆนี้นะคะ เป็นสิ่งที่ดีมากๆ สิบถ้วยนะคะ รวมไปถึงคุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้บ้าน ได้บ้านได้ที่ดิน ใคร ใครที่คุณทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ หรือใครเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการ นะ ธุรกิจของคุณกำลังจะมีความโดดเด่นโด่งดัง มีความปังปุริเย่ มีเงินมีทองมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวด้านใดก็ตาม หรือจะเป็นพนักงานประจำ ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า บางคน คุณอาจจะได้ big เซอร์ไพรส์ นะคะ เพราะไพ่ที่ขึ้นมามันเป็นเหมือนกับเซอร์ไพรส์ใหญ่ของคุณน่ะ นะคะ เพราะไพ่ Wheel of Fortune มันก็เป็นไพ่เรื่องปาฏิหาริย์ เป็นเรื่องที่อาจจะเหนือความคาดหมายคุณไว้นะคะ บางคนอาจจะมี plan ไว้ว่าอยากจะซื้อบ้าน อยากจะซื้อที่ดินนะ หรือว่าอยากที่จะแต่งงาน หรืออยากจะทำธุรกิจ แต่ไม่คิดว่ามันจะได้เร็วขนาดนี้ คือคุณจะได้เร็วมากกว่าที่คิดอะค่ะ คุณอาจจะคาดการไว้อีกสักประมาณ ห้า ปี สิบ ปี หรือคุณอาจจะคาดการไว้อีกประมาณปี สอง ปี แต่สิ่งที่คุณจะได้รับมาเร็วกว่าที่คุณคิดอย่างเงี้ย นะคะ เพราะฉะนั้น มันเป็นเรื่องที่ เหนือความคาดหมาย นะคะ เป็น big surprise นะคะ เป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ของคุณด้วย เป็น big happy ของคุณเลยล่ะ รวมไปถึงไพ่ใบนี้อาจจะได้สมาชิกใหม่นะ อย่างเช่นได้บุตรได้ลูกแฝด นะคะ หรือได้การแต่งงานได้การมีคู่ครอง การมีคู่ชีวิต นะ การถูกขอแต่งงาน การปลูกบ้านนะคะ หรือการทำธุรกิจ นะคะ ทำธุรกิจโฮมสเตย์ ทำธุรกิจเกี่ยวกับที่อยู่ในแหล่งธรรมชาติ หรือการมีที่ดิน การมีบ้าน การมี อสังหาอะไรก็ตามแต่ คือมันเป็นสิ่งที่ดีอะค่ะ ที่คุณจะได้รับ มันเป็นชิ้นใหญ่อะ มันเป็นของชิ้นใหญ่จริงๆ โอ้โห ได้ความรักมาด้วย มีไพ่สองถ้วยมาด้วยนะคะ คือเป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยนะ วันนี้นะคะ ให้คุณน้อมรับพลังงานกันไปนะ และสิ่งที่คุณจะได้รับไม่ใช่แค่ big เซอร์ไพรส์เหล่านี้นะ คุณจะได้รับความรักด้วย ได้เจอคนรัก ได้เจอคู่ครอง ได้เจอคู่ชีวิต ได้การแต่งงานนะคะ หรือคุณอาจจะได้สิ่งเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นเงิน เป็นบ้าน เป็นธุรกิจ เป็นบุตร เป็นความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าร่ำรวย ก็อาจจะมาจากคนรักของคุณได้ คนรักไม่ได้เฉพาะแค่ต้องเป็นแฟนกันหรือเป็นสามีภรรยานะ คำว่าคนรักนั่นหมายรวมถึงพ่อแม่ คนในครอบครัวของเราก็ได้ คนที่คุณรักหรือคนที่เขารักคุณ เขาอาจจะมอบสิ่งสิ่งนี้ให้กับคุณนะคะ แล้วคนที่คุณกำลังมีความสัมพันธ์อยู่ กำลังคบหาดูใจกันอยู่ ก็มีเกณฑ์ที่อยู่ดีๆ เขาอาจจะมาขอคุณแต่งงาน หรือให้คุณโยกย้ายไปอยู่บ้านกับเขา ไปใช้ชีวิตร่วมกันกับเขานะคะ หรือมีการที่จะมีงานมงคล งานมงคลสมรส งานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ งานทำบุญทำกิจการใหม่ อะไรประมาณนี้ คือมีเกณฑ์ที่จะได้อะ รวมถึงได้เจอความรักด้วย สำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ ไพ่ชาริออตนะ คือเป็นจะบอกว่าจริงๆแล้วอะดวงชะตาคุณมันเหมือนกับมันถึงจังหวะเวลาที่คุณจะได้รับกับสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตคุณนะ มันเป็นจังหวะชีวิตคุณที่คุณจะได้อะนะคะ ได้รถด้วย ใครที่คุณมีเกณฑ์อยากจะซื้อรถ อยากจะซื้อบ้าน จะมีโอกาสได้มีไหม จะมี คือพูดเลยว่าคุณอาจจะได้ของขวัญเหล่านี้ ต้อนรับปีใหม่ ต้อนรับศักราชใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ก็เป็นไปได้นะ ใครที่คิดจะมีรถ ใครที่คิดจะซื้อรถหรือซื้อบ้าน คุณก็จะได้ หรือใครที่คุณกำลังจะมีการอยากจะเดินทางท่องเที่ยวไปต่างประเทศ ไปทางไกลหรือเจอรักทางไกล เจอรักที่แตกต่างกับคุณเชื้อชาติศาสนาภาษาวัฒนธรรม คุณก็มีเกณฑ์ที่คุณจะเจอรักทางไกลได้เช่นกัน เพราะเขามากับสองถ้วยนะคะ รวมไปถึงชาริออตนะ ก็เกี่ยวกับในเรื่องของการสอบแข่งขัน การแข่งขัน การบรรจุนะคะ ก็มีโอกาสที่คุณจะได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ มีการเดินทาง แต่การเดินทางของคุณมันเป็นการเดินทางนำพาคุณไปเจอเงินไปเจองาน เจอโอกาสทางการเงิน เจอความสุขความสำเร็จอะนะคะ หรือคุณจะได้เจอคนที่เขามีความแตกต่างกับคุณที่เขาจะมาจีบคุณมารักคุณ คือมันเป็น มันเป็นสิ่งที่ดีอะค่ะนะคะ หรือจะมีโอกาสที่ได้โยกย้ายปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงานก็เป็นไปได้ ไพ่ The Empress บางคนคุณจะได้เป็นพ่อคนแม่คนนะคะ มีโอกาสได้บุตร มีโอกาสตั้งครรภ์รวมถึงใบนี้ มีโอกาสที่คุณจะได้เป็นใหญ่เป็นโต ได้ตำแหน่งหน้าที่การงาน เป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นเจ้าของกิจการ เป็นหัวหน้างาน เป็นระดับ Vice President ได้เลยนะคะ เป็นระดับที่แบบ คือระดับสูงอะนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งการได้ คือมันมีมงกุฎเห็นไหม มันเป็นสิ่งที่มีค่า คุณอาจจะได้ยกย่อง ได้รับเกียรติบัตร ได้รับการเชิดชูนะคะ หรือได้รับบทบาทหน้าที่นะคะ เป็นที่ปรึกษาในองค์กรนั้นๆนะคะ หรือในหน่วยงานนั้นๆ คือเป็นระดับสูงอะค่ะ ที่คุณจะได้รับนะ ไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ย ไพ่เกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับที่ดิน เกี่ยวกับธุรกิจนะคะ รวมไปถึงการแต่งงานโดดเด่นมากๆเลยนะ นะคะ มีเกณฑ์ได้ธุรกิจด้วย คุณแม่คุณ ครอบครัวคุณ คนรักคุณ อาจจะให้คุณยกธุรกิจ ให้คุณยกกิจการให้คุณดูแลก็เป็นไปได้นะ พลังงานใบนี้นะคะ หรือใครที่คุณอยากที่จะมีการลงทุนร่วมหุ้นหรือกิจการของคุณ ถ้าคุณทำอยู่ก็มีโอกาสที่จะมีความมั่นคงนะ หรือจะมีงานเปิดตัวธุรกิจของคุณ หรือกิจการของคุณอะไรในเร็วๆนี้ก็เป็นไปได้ แล้วก็จะมีความโชคดี คือมันเป็นความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นนะคะ นะคะ ใครที่คุณทำงานเกี่ยวกับพวกบ้านที่ดินนะคะ หรือคุณกำลังจะมีการซื้อขายเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับที่ดินหรืออะไรก็ตามแต่หรือโครงการอะไรประมาณนี้ โอ้โห ไพ่เงินสิบเหรียญ คือไพ่ดีมากๆเลยนะคะ วันนี้นะ ดีมากจริงๆนะคะ มีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่อีก คือบอกเลยว่าไพ่ที่เปิดมาเป็น big เซอร์ไพรส์ จริงๆสำหรับคุณนะคะ เป็นเซอร์ไพรส์ใหญ่ที่คุณจะได้รับ แต่การที่คุณได้รับ มันเป็นจังหวะเวลาดวงชะตามันเป็น perfect timing ของคุณที่คุณจะได้ในสิ่งสิ่งนี้ ต่อให้ในอดีตคุณจะมีปัญหาทางการเงิน มีปัญหาหนี้สิน มีปัญหาครอบครัว มีปัญหาธุรกิจการงาน คือมันจะได้รับการคลี่คลายการแก้ไขนะคะ เป็นปณิธานที่ดีขึ้นมากๆ มีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ด้วย ได้เงินจากการลงทุน ได้เงินจากธุรกิจ ได้เงินจากการมีคดีความก็ได้ หรือการฟ้องร้องอะไรก็ตามแต่นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งได้เงินจากทรัพย์สมบัติส่วนแบ่งนะ รวมไปถึงไพ่ใบนี้ คุณมีโอกาสที่คุณจะได้แบบ มีการแบบได้ที่อยู่อาศัยอะ ที่เป็นที่มีมูลค่ามากๆ หรือธุรกิจขนาดใหญ่มากๆอะ เนี่ย สิบเหรียญสิบถ้วยคือดีมากๆเลยนะคะ พลังงานอะ หกถ้วยนะคะ ในบางคนคุณอาจจะได้ของเก่าๆกลับคืนมานะ อาทิเช่นของที่คุณเคยเสียไปสูญหายไปจะได้คืน เงินที่คุณให้ใครยืมไปก็มีเกณฑ์ที่ลูกหนี้จะเอากลับมาคืน แฟนเก่าคนรักเก่า คนคุยเก่าเพื่อนเก่าที่หายไปก็จะกลับมาในชีวิตของคุณ กลับมาโดยที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัว กลับมาโดยที่คุณไม่คาดคิด นะคะ คือมีเกณฑ์ได้สิ่งเก่าๆกลับคืนมา ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือจะเป็น เอ่อ สถานะ หรือจะเป็นอะไรก็ตามแต่ ที่เป็นสิ่งในอดีต เป็นสิ่งเดิมๆ เป็นสิ่งเก่าๆ นะคะ หรือใครที่คุณรอ รออะไรเก่าๆบางอย่าง ให้ได้กลับคืนมาเนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ แล้วก็จะมีคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณด้วย อันนี้เป็นไพ่ของเหมือนกับความหมายนะคะ กระรอกแฮปปี้ หรือว่าเป็นไพ่ตัวแทนของความสุขอะนะคะ คุณกำลังจะมีความสุขสมหวังในชีวิต สิ่งที่คุณจะได้รับ แล้วมันเป็นความสุขที่ดีที่สุดนะคะ เป็นช่วงชีวิตของคุณที่เขาเรียกว่าเป็นช่วงที่ขาขึ้นที่สุด ตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงนู่นเลยค่ะ ปีหกแปด เมษากรกฎานะคะ ยาวไปอ่ะ คุณจะมีโอกาสได้สิ่งสิ่งนี้ที่ไพ่บอก ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะ วันที่ก๊อปลงคลิปวันนี้นะคะ เป็นวันที่สี่ เดือนธันวาคม เพราะฉะนั้นถ้าคุณมาเจอในช่วงนี้ก็หมายความว่าดวงชะตาคุณน่ะจะยิงยาวจะโชคดีไปจนถึงกรกฎาปีหน้านะคะ จะโดดเด่นมากๆในช่วงปีหกแปด หรือบางคนคุณอาจจะได้ big เซอร์ไพรส์เนี้ยเป็นของขวัญนะคะ ต้อนรับปีใหม่ของคุณก็ได้นะ คือมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยอ่ะ มันเป็นโอกาสที่ดีนะ บางคนจะมี จะมีโอกาสที่จะได้ความมั่นคงในชีวิตมากๆเลย มีโอกาสได้เงินได้ทองก้อนใหญ่ไปปลดเปลื้องภาระหนี้สินต่างๆนะคะ การหมดหนี้หมดสิน การมีชีวิตครอบครัวที่มีความสุขความอุดมสมบูรณ์ความเข้าอกเข้าใจนะคะ ความรักใคร่กลมเกลียวสามัคคีปรองดองกันในครอบครัว หรือในธุรกิจในกิจการในหมู่คณะอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือสิ่งที่คุณจะได้รับนะ น้อมรับคำทำนายกันไปนะคะ โชคดีมีความสุขนะ